สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเจอเซอร์ไพรส์นะครับ อย่างแรกก็คือจะพูดถึงเป็นเรื่องของเกม Ragnarok ออนไลน์นะครับ Ragnarok Gravity ซึ่งผมเล่นอยู่เซิร์ฟ Odin นะครับ และวันนี้ก็มาถึงกับวันที่ผมโดนโกงครับ พาม ปกติต้องเกริ่นก่อนนะครับผม ปกติเป็นคนซื้อ M อยู่แล้ว เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาได้หาตังค์นะ แล้ววันนี้เจอของถูกเว้ย เขาตั้งขายอยู่ที่ราคา 10M จากปกติที่ผมซื้อจะประมาณ 13-14M นะ คือเขาบอกเลยว่า 10 บาททุกเซิร์ฟเวอร์ 1M เท่ากับ 10 บาททุกเซิร์ฟเวอร์ ผมก็เลยจัดเลยครับ add ไลน์ไปเลยครับ add ไลน์ก็คือ พอ add ไปปุ๊บนี่ครับ ชื่อไลน์เขาก็คือ Sell M ออนไลน์ครับ ขาย M ออนไลน์นั่นเอง พอผม add ไปปุ๊บ ก็นี่เลยครับ เขาก็เป็นแชท auto อ่ะ auto มาก็เนี่ย สวัสดีครับ ชื่อผมอะไรเงี้ย ซื้อขายแลกเปลี่ยน True Wallet แจ้งราคา ที่ต้องการกับพนักงานนะครับ ก็คือทำเป็นขั้นเป็นตอนและทำเป็นขบวนการนะครับ ซึ่งชื่อนะครับ ผมจะขึ้นไว้ตัวโตๆสีแดงๆเลยนะครับ ชื่อนี้เลยครับ ชื่อโจรนะครับ ปันไกลครับ ปัดไกล สีหบัน นะ เบอร์ True Wallet ที่ผมโอนไปนะครับ 0648283574 ซึ่งวันนี้ผมจะแชร์ครับ ไม่รู้แหละว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีจริงหรือบัญชีปลอม แต่มึงโกงกูด้วยบัญชีนี้ ซึ่งมึงจะจ้างให้ใครมาเปิดบัญชีให้ กูไม่รู้ แต่กูจะเล่นชื่อนี้ แล้วไปขยายผลกันเอาเอง แล้วมาดูแชทแรกนะครับ ทุกคนก็ลองอ่านดูนะ เนี่ย สวัสดีค่ะ คุณโกนิว ร้านบริการเกมออนไลน์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนทาง True Money Wallet และเติมบัตร True นี่ครับ แจ้งตามนะ ก็ประมาณนี้นะ ทุกคนก็ลอง stop แล้วก็ลองอ่านดูนะ เพื่อความเร็วของคลิปนะ แล้วไปรูปที่2กันเลยครับ นี่ครับ ผมก็ทักไปเลยดีครับ Ragnarok ครับ 10 บาท ราคา 200 ได้ 20M 300 ได้ 30M 500 ได้ 55M ซึ่งผมจัดไปเลยครับ 55M ครับ นี่ครับ เขาบอกด้วยนะ ทุกเซิร์ฟราคาเดียวกัน หากลูกค้ามี True Wallet ชำระผ่าน True Wallet จะได้รับเงินคืน 50% ของยอดชำระนั้น แม่งก็คือแบบของ True แล้วแถมยังลด โอ้โห เติมครั้งแรก ซื้อกับเขาครั้งแรกเขาลดให้อีก 50% ซึ่งโอ้โห คือปกติผมซื้ออยู่แล้ว แล้วผมไม่คิดว่าจะโดนโกงด้วย คือโดนโกงไปแบบ 400-500 อะไรเงี้ย ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่เขาแบบเก็บตังค์เพื่อจะแบบไปลงทุนกับเกมเนี้ย ได้เอาไปตั้งตัว ได้ซื้อของตั้งตัว แล้วได้ไปฟาร์มหาของล่าบอสอะไรก็แล้วแต่ คือเขาลงทุน อาจจะเป็นเงิน 400-500 เยอะมากสำหรับคนอื่นที่เขาต้องเสียไป เพราะฉะนั้นผมต้องมา อธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ เกี่ยวกับชื่อของผู้นี้นะครับ ที่เขาเป็นคนโกงไป เป็นการเตือนแล้วกัน ว่าอย่าโดนหลอกนะ อย่าโดนเหมือนผม อ่ะ ไปรูปที่3 ผมก็จัดเลยครับ 55M กับเซิร์ฟโอดิน จ่าย True Wallet นะครับ นี่ครับ เขาก็บอกให้ผม ไปตั้งชื่อห้อง ชื่อห้องก็จะเป็นชื่อไลน์ของผม เนี่ยผมก็ตั้งไปเลย Go New ก็ให้ไปตั้งร่างพรนะครับ ให้แล้วก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เขา ผมก็ส่งไป นี่ครับ เขาบอกเลย คืนสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท ก็คือ 50% ที่เขาลดราคาให้ครับ ก็คือเงินที่เขาจะคืนจะไม่เกิน 5,000 บาทที่เราซื้อไป คือ 1 เบอร์ใช้ได้ 1 ครั้งก็คือเหมือนโปรโมชั่นล่อตาล่อใจ ล่อควายอย่างผม แล้วกูก็โง่ คือผมอะเอะใจแล้วปกติอะ คือผมไม่ ปกติผมซื้อ M ผมจะไม่ขอเครดิตไม่อะไรนะ แต่เจ้านี้ผมขอ เพราะรูปเขาคือเป็นรูปหาเหวอะไรก็ไม่รู้ ปกติผมซื้อจะเป็นรูปแบบรูปคนเลยอ่ะ เป็นรูปโปรไฟล์ของตัวเอง ไอ้นี่ก็คือไม่มีข้อมูล ก็ขอเครดิต เขาก็ส่งเครดิตอะไรมาให้นะ นี่ครับ ชำระผ่านเลขนี้ครับ หมายเลขทูนะครับ คุณยอดชำระ 500 บาท จะได้รับเงินคืนนะครับ 55M จบแบ็ค นี่ครับ ชื่อปัตตะไก่ ผมก็ถามเขาก็บอกว่าใช่ โอเค พอโอนไปปุ๊บ เขาบอกว่าสักครู่นะคะ ลูกค้า อย่าเพิ่งชำระค่ะ ขณะนี้ ระบบรับเงินขัดข้อง จะทำให้รายการ จะทำรายการได้ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ผมก็ เอ้า อีห่า กูโอนไปแล้ว ขออภัยครับ คือผมโอนไปแล้ว เขาก็บอก เอ้า ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ ผมก็นึกว่า ไม่เป็นไร ก็คงเดี๋ยวมาเดลให้ ก็คงแบบเห็นสลิปแล้วอ่ะ คือผมไม่โกงอยู่แล้ว ผมมันสายแบบใจใจกันอยู่แล้ว พอโอนไป เนี่ยบอกโอนไปแล้ว แล้วก็ผมก็ส่งสลิปไปให้เขา แล้วมาดูรูปต่อไป แล้วก็บอกผมว่าลูกค้าพอจะรอได้ไหมคะ จะแจ้งตอนใช้งานได้ แล้วเราจะชดเชยเป็นเงินเอ็มให้ค่ะ เอ้า ผมก็เอ้า เดี๋ยวเร่งให้นะคะ คือมึงไม่ต้องเร่ง คือปกติซื้อ M ปุ๊บโอนไปปุ๊บก็คือเขาโอนเงินนะ ก็คือเขาเดียวตังค์ให้เลย แต่อันนี้ต้องรอนะครับ คือมึงทำเป็นขบวนการ แล้วมึงตั้งใจจะโกงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมก็บอกทำไมไม่ค่อยชัดเจนเลยครับ ก็ขออภัย ขออภัยอย่างเดียวนะ มันมีแต่คำว่าขออภัย จะรับเงินคืนไหม ผมก็บอกอ่ะงั้นผมขอเงินกลับ มันให้ add ไปอีกหนึ่งไลน์เว้ยแต่ผมไม่ได้เอารูปมาให้ทุกคนดูนะ ก็ขอไปเขาก็บอกว่าเขากำลังเร่งติดตามให้อยู่นะตอนนี้เดี๋ยวเขาจะรีบเร่งจัดการให้เขาทำงานอยู่คนเดียวซึ่งงานเขาเยอะเขาไม่ทัน ผมก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมไปแจ้งความชื่อนี้นะครับปัจไกรศรีหบัน เขาก็เงียบหายไปนะ ผมว่างั้นไม่เป็นไรครับแล้วผมก็พิมพ์คำว่าบาย แค่นั้นครับสรุปก็คือจะมาแจ้งเตือนนะแล้วคือมันไปตั้งแชทตั้งห้องใน Ragnarok ในเกมตั้งขายน่าจะเป็นทุกเซิร์ฟเวอร์นะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังในการซื้อ M กันด้วยนะครับเพราะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะจริงๆขอบคุณที่รับชมครับ